ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพลาย แสงจันทร์ Channel ยามเช้าๆค่ะ วันนี้จะพาน้องแสงไปปลูกป่านะคะพ่อขวัญก็จะอาบน้ำให้น้องตอนเช้าๆนะคะ
จะลากับปุ๊ อาบน้ำก่อนขึ้นไปเที่ยวป่าครับพี่
วันนี้จะพาน้องแสงจันทร์เที่ยวป่านะคะ
ครับวันนี้พาน้องขึ้นป่านะครับผม
ดูท่าอาบน้ำนะคะแม่สบายใจมากเลยอ้าว
โอ้ยอย่าขึ้นมากทีลูก เราก็ที่แคบเนาะนี่นะครับที่แคบนะครับผม
พ่ออาบให้
ต้องล้างในนี่นะครับผมใน
พื้นที่ พื้นที่มันแคบนะคะ
ในล้างเลย
ก็เลยต้องล้างน้องในคอกเนาะ
ลงลงอย่างเนี้ย
แล้วก็พาน้องไปเที่ยวป่าค่ะวันนี้ดูทำ มีคนอาบน้ำขัดตัวให้เนาะแม่สบายใจเลยเนาะน้องแสง
ทำยังไงได้นะครับลูกชายคนเดียว ลูกชายคนเดียวขี้ลีก็ขี้ลี
ดูค่ะ ดูทำก็ให้ ดูทำก็ให้
เออ
ดูทำก็ให้นะคะ
ขี้ลีก็ขี้ลีแล้วเนี่ย เด็กอะไรขี้ลีแท้ ช้างด่าง สบายใจเนาะ สบายใจเร็ว
ดูทำเขานะคะแม่แม่
นี่แหละครับผม เด็กต้นอย่างนี้แหละครับแม่แม่อ้อน อ้อนเก่งครับ
สบายใจเขาเลยค่ะ <laughs> โอ้มีมีพ่ออาบน้ำเนาะอาบน้ำขัดตัวให้ แสงบอกว่าชอบใจมากเลยพ่อสบายมากๆเลยคร
ฟินไหมลูกฟินไหม ฟินไหมั
บ
ฮะ ฟินเลยบ่ไหนแปรงฟันหน่อยสิ แปรงฟันหน่อยวะ แปรงฟันยังตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยฮะ
ดูทำ
ไหนปิดนี่หน่อยดูฟันนะครับผม ไหนแปรงฟันหน่อย โอ้ยหน่อย <laughs> เดี๋ยวพาน้องเสขึ้นป่าเลยครับนี่นะวันนี้เพราะว่าหลายวันแล้วสี่วันแล้วไม่ได้ขึ้นป่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กดื้อของเราด้วยนะครับ
สนุกเขาละค่ะ
ภารกิจเราก็เช้าๆก็แบบนี้ครับผม อาบน้ำขึ้นป่านะครับผม ตอนเย็นค่อยเจอกันอีกทีหนึ่ง โอ้ยเนาะ สนุกมีความสุขแค่เนาะ ลูกชายบ้านหนีเนาะ ไม่อยากจะลุกเลยนะ ลุกขึ้นมาก็ลุกสิลุก อันนี้มาทางนี้ เอ้ยไม่กินฟันเลยบ่นี่ ไม่ใช่ไม่กินฟันเลยบ่นี่มาที่นี่มามา มานี่มา ลงลงมานี่มามานี่มา ลงลง ลงลง ลงลงลงโอ้ย ลงลงโอ้ย
พออาบลูกก็คลุก จะเสร็จกันง่ายไหมคะแม่แม่ทีนี้ <laughs> พ่อจะอาบให้สะอาดลูกก็คลุกโคลน
ชอบ ชอบครับชอบน้ำ
ชอบน้ำนะคะ
เด็กนี่ของเราชอบน้ำมากๆนี่น้ำไม่ค่อยแรงครับผม
ดูดูทำก็ให้ ดูทำก็ให้เอา
ก็พอพอได้อยู่ นี่
ดูทำไป <laughs>
รอกับเขามั่งลูกเป็นช้างด่างเนาะเป็นช้างด่างหลายวันแล้วรอกับเขามั่งสักวันหนึ่ง นะ นี่ครับดูนะครับ น้องจะขึ้นเผือกครับผมเนาะจะแดงครับทั้งตัวเลย ครับเพิ่งสามปีครับแม่แม่จ๋า
เนื้อตัวของน้องจะแดงไปทั้งตัวแล้วนะคะ
ไม่ต้องอ้อนพ่อที่สกปรกไม่ต้องเลยไม่ต้องมากอดพ่อเลย
ดู
สกปรกลูก
ดู
ไม่สวยสักทีหรอกวันนี้
ดูสภาพ ยิ่งอาบยิ่งเลอะ
มาที่นั่ง เยี่ยมมาก ครับผม ครับสวยๆโอ้ เอ๊ะมาเลย ครับสวยๆนะเจ้าสวยจะเล่นกับพ่อกันนี่มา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 เดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้มานี่มานี่มา มานี่มาเล่นนะ มานี่มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างนั้นนี่เอ๊ะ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 
อ้าวอ้าวอะไรอย่างนั้นอ้าว <laughs>
เอ๊ะก็สดชื่นอย่างนี้ครับอย่างนี้นะ เวลาได้อาบน้ำไปเที่ยวป่านี่จะสดชื่นแบบนี้ครับผม นี่นี่แม่ป้ากับป้าอ่อน นี่ครับน้องจะขึ้นเผือกเลยแม่แม่ดูนะครับ
ตัวของน้องจะขึ้นเผือก
คือแดงหมดแล้วนะครับตัวนี้แดงหมดแล้วนะครับผมตามคอตามนี้นะฮะเพิ่งสามปีนะครับเนี่ย
อายุเพิ่งจะสามปีนะคะ
ใช่
ตัวเขาจะ
เนี่ย คือตามลำตัวนี้น้องไม่ใช่น้องช้างไม่ใช่ผิวดำครับจะเป็นแบบแดงๆแล้วแหละออกแดงแล้วแหละ นะอีกสักสามปีนี้น่าจะเต็มตัวแล้วแหละดูดูแล้วนะครับผม โอ้ยเนาะมันจะเปื้อนเพราะว่าจะถู ถูยังไงให้สะอาดนี่ ฮะ
เออ
ยกสูงอึบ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 อ่า ขึ้นสูงกันขึ้นสูงกันอึบอึบไปแล้วอึบไปแล้ว ไม่ทำไม่มีผลไม้นี่ เวลา ให้สดชื่นก่อนเนาะ ว่าไม่รู้จะแต่ถ้าฝนตกก็จะเอาลงมาแต่เมื่อวานไม่เมฆก็ความกลัวกลัวฟ้า โอเคพอแล้วแม่เดี๋ยวเราให้แม่ลำไยก่อนแม่ยายอาบน้ำไปก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ก็ ให้ชมความน่ารักของน้องแสงจันทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ